เราจะพูดคุยกับที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร คุณอรรถเศรษฐ์เพชรมีศรีครับ สวัสดีครับคุณอรรถเศรษฐ์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังด้วยครับ
ครับ ครับแน่นอนที่สุดว่ามันก็เป็นเรื่องที่ เราเจอกันมานานนะกลายเป็นความเคยชิน <laughs> ฝนตกรถติดเราก็จะมีปัญหากันอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาแต่ทีเนี้ย ความหวังมันก็ต้องมีความหวังบ้างครับคุณอรรถเศรษฐ์เอาสภาพณขณะนี้ก่อนดีกว่าในการรับมือของกรุงเทพมหานครในช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้มันน่าจะหมดฝนแล้วนะสำหรับปีนี้ใกล้ๆเต็มทีแล้วเนี่ยแต่ฝนก็มาถี่ในช่วงปลายฤดูกันเหลือเกิน ภาพรวมเป็นไงฮะคุณอรรถเศรษฐ์ครับ
ผมว่าภาพรวมเราดีขึ้นนะ
ยังไงฮะ
ถ้าพูดถึงภาพรวมเนี่ยเพราะว่า คือตั้งแต่วันที่1มานะครับ1กันยายนมาจนถึงเมื่อวาน เรามีปริมาณฝนเนี่ยตก100กว่ามิลเนี่ยเกือบทุกวันเลย
ครับ ใช่
และปริมาณฝนในพื้นที่ของกรุงเทพเองเนี่ยที่100กว่ามิล100กว่ามิลทุกวันเนี่ยรวมกันตกประมาณสัก700กว่ามิล
อืมฮะ
ในแต่ละพื้นที่แต่ละพื้นที่นะครับไม่ได้วัดจุดใดจุดหนึ่ง นะครับบางพื้นที่ก็ซัดเข้าไป150 140เป็นตามลำดับในระดับ100เนี่ยถือเป็นเรื่อง ที่เราเคยชินละ
ครับ
กรุงเทพมหานครเองเนี่ยในช่วงระยะเวลาหลังๆมาเนี่ยนะครับเราก็ได้มีการพัฒนาระบบ การสูบน้ำระบบท่อระบายน้ำนะครับแล้วก็ตัวอุโมงค์ที่จะเปิดขึ้นมาใหม่นะครับผมว่าการระบายน้ำของกรุงเทพเนี่ยดีขึ้นมากถ้าเราเปรียบเทียบกับเมืองหลวงด้วยกันเนี่ย
อืม ฮะ
ผมว่าเมืองหลวงโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็น้ำท่วมเหมือนกันนะครับแต่ว่า วันนี้เนี่ยโดย นโยบายของท่านผู้ว่าเนี่ยเราพยายามที่จะ ฝนระดับ100 มิลเนี่ย3 ชั่วโมงเนี่ยเราต้องเคลียร์ทางสายหลักให้เรียบ
ครับ
นะครับที่ผ่านมาผมก็ยังพึงพอใจอยู่ว่า ใน3 ชั่วโมงเนี่ยเรายังเอาอยู่ครับในสมัยก่อนนะครับฝนตก100
อืม
มิลเนี่ยอาจจะข้ามเป็นคืนเลย อย่างน้อยๆเนี่ยครึ่งวันเราต้องเห็นละ
ฮะ
ท่วมขังเป็นวันเนี่ยเราเห็นแน่นอนแต่ปัจจุบันเนี่ยเราจะไม่เห็นเลยครับ ตกมาเนี่ย3 ชั่วโมงไม่เกินเนี่ยครับเราเคลียร์พื้นที่หมดได้ก็จะเหลือไปค้างที่ชุมชนบ้างซึ่งที่ชุมชนเนี่ยก็ยังเป็นปัญหาหนึ่งก็คือยังไม่ได้เป็นที่สาธารณะ เป็นที่เอกชนอยู่นะครับระบบท่อระบายน้ำก็ ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับในหลายพื้นที่ ก็ยังมีบางพื้นที่ที่ยังไม่ได้ถูกการพัฒนาถึงแม้เป็นสาธารณะแล้วก็เรื่องของการจัดสรรงบประมาณลงไปนะครับอันนี้ก็ยังเป็นเหตุผลหนึ่งที่บางชุมชนยังมีน้ำท่วมขังอยู่บ้าง แต่ถนนสายหลักเนี่ยรับรองว่า ตอนนี้3 ชั่วโมงเนี่ยไม่มีน้ำท่วมขัง ยิ่งถ้า
อืม
ระดับ60 มิลเนี่ยทุกพื้นที่เนี่ยแทบไม่มีน้ำท่วมขังเลยครับกรุงเทพวันนี้เนี่ยนะครับเราดีแคร์เอาไว้ที่ประมาณ79 มิล
ครับ
นะครับ ที่ไม่มีน้ำท่วมขังนะครับ
มันจะมีพื้นที่ซ้ำซากอยู่เป็นประจำอะฮะคุณอรรถเศรษฐ์ที่เราเห็นอยู่หลายๆจุดเหมือนกันว่าโอ้โหตกที่ไรเนี่ย ตรงเนี้ยไม่พ้นแน่ๆเดี๋ยวก็ท่วมอีกเหมือนเดิมอะไรตรงเนี้ยมันจะเป็นลักษณะคือเหมือนเขาบอกมันรอการระบายอย่างคุณอรรถเศรษฐ์บอกว่า3ชั่วโมงมันลงแต่บางทีอะคนเขาเวลาเดินทางอะใจมันอยากที่จะ <laughs> เดี๋ยวบอกโอ้โหแบบ จะถึงบ้านแล้วเนี่ยลงรถไฟฟ้ามาแล้วอย่างตรงหน้าหมอชิดอะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะหรือจะเป็นรัชดาที่เป็นแอ่งอย่างเงี้ยอะไรตรงเนี้ยตรงหน้าศาลอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นคือจุดเดิมๆอะไรตรงเนี้ยแนวทางในการแก้ปัญหาเนี่ยภาพรวมยังไงดี
คืออย่างนี้ครับ คือ จุดใหญ่ๆจุดเดิมๆนะครับ
ฮะ
ยกตัวอย่างอย่างปีนี้คือในสมัยก่อนนะครับถนนพระรามสี่เอยช่วงคลองเตยช่วงกล้วยน้ำไทยเอยเนี่ยปีนี้เราจะไม่เห็นท่วมเลย
ครับ
ครับพอมาพูดถึงรัชดาเนี่ยตอนนี้รัชดาเร็วขึ้นแต่เนื่องจากตอนนี้รัชดาเองนะครับตัวรัชดาเองหน้าศาลอาญาเนี่ยเรามีโครงการก่อสร้างนะครับที่เราจะชูดน้ำจากตรงกลางถนนเลยหน้าศาลอาญาเนี่ยไปลงคลองลาดพร้าวโดยผ่านซอยรัชดา32นะครับโครงการเนี่ยเราเดินท่อระบายน้ำเนี่ยวางท่อระบายน้ำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วตอนนี้เหลือขั้นตอนที่จะเอาในเรื่องของ
อ่า อืม
เครื่องสูบน้ำกับระบบไฟฟ้าเข้าไปติดตั้งนะครับซึ่งผมคิดว่าอยู่ประมาณสักเดือน2เดือนเนี่ย
อืม
ฝนเนี่ยไม่น่าทันแต่ฝนหน้าผมว่าทันแน่นอน
อ่า คือฝนนี้ไม่ทัน
ฝนนี้ไม่ทันครับ
ครับ
แต่ในการระบายเนี่ยนะครับมันดีขึ้นเพราะว่าปลายของ ถนนรัชดา32เนี่ยเราได้ตั้งเครื่องสูบน้ำชั่วคราวเพื่อจะชูดน้ำลงคลองลาดพร้าวโดยตรงเนี่ยเสริมเข้าไปประมาณสัก4เครื่องเอาไว้แล้วนะครับ
อืม
เมื่อไหร่ที่ระบบตรงนี้เสร็จเนี่ยผมคิดว่ารัชดาเนี่ยเราจะหมดห่วง นะครับปีหน้าเนี่ยผมว่าไม่เห็นนะครับน้ำท่วมรัชดา
อ่า
ครับก็อย่างที่ทราบครับ
โอ้โหมั่นใจขนาดนั้นเหรอคุณอรรถเศรษฐ์
มั่นใจครับมั่นใจครับโครงการก่อสร้างเนี่ย
ฮะ
มันต้องใช้ระยะเวลานะครับและยิ่งก่อสร้างกรุงเทพเนี่ยนะครับหนึ่งเรื่องปัญหาของการจราจรในพื้นที่ด้วย
อืม ใช่
นะครับมันก็จะเป็นปัญหานะครับ
อืมแล้วในส่วนของนอกจากเราใช้เครื่องสูบน้ำแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเราไดีว่าอุโมงค์รับน้ำหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะตอนนี้มันยังใช้การได้หรือมันมีการเตรียมความพร้อมในการรองรับมากน้อยแค่ไหนฮะ
ผมต้องเรียนอย่างเงี้ยถ้าเราไม่มีอุโมงค์เนี่ยวันนี้กรุงเทพจม
ครับ
เพราะฉะนั้นอุโมงค์ที่เราเดินเครื่องอุโมงค์อยู่นะครับ4อุโมงค์หลักนะครับอุโมงค์คลองเปรมประชากรอุโมงค์บางซื่ออุโมงค์ พระรามเก้าอุโมงค์มักกะสัน
อืม
นะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้กรุงเทพเนี่ยยังไม่จมน้ำครับเพราะว่าเราอย่างที่ทราบดีอยู่ว่าเราไม่สามารถที่จะขยายตัวคลองได้เพราะฉะนั้นอุโมงค์เนี่ยก็เป็นทางลัดทางหนึ่งที่จะชูดน้ำลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาได้เร็วที่สุด
ครับ
ทั้ง4อุโมงค์ที่โอเปเรตแล้วเนี่ยนะครับทำงานเต็มประสิทธิภาพรวมกันของทั้ง4อุโมงค์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 190 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งในปีนี้นะครับตรงช่วง ถนนอุดมสุขนะครับไปถึงแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
เรามีอุโมงค์อยู่ตัวหนึ่งที่เราเกิดปัญหาขึ้น ก็คืออุโมงค์บึงหนองบอนะครับที่เกิดทรุดตัวลงตอนช่วงที่ท่านผู้ว่าชัชชาติเข้ามารับตำแหน่งนะครับตอนนี้ เราเปิดใช้บางส่วนนะครับวันนี้ปีนี้เราจะเห็นเลยว่า ปี65ที่ผู้ว่าชัชชาติเข้ามาเนี่ยน้ำท่วม 101/1 สุขุมวิท103นะครับแต่ปีที่ผ่านมา2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยเห็นเลยไม่เคยเจอเลยว่า103น้ำท่วม นะครับ
อืม
เราใช้บางส่วนของอุโมงค์ได้ นะครับลด น้ำการรอระบายในพื้นที่ตรงนี้ไปได้เยอะมากเลยครับ
ครับ
ผมมั่นใจครับว่าอุโมงค์ทั้งหมดเนี่ยอย่าไปเข้าใจว่าอุโมงค์เราไม่ทำงานอุโมงค์เนี่ยเราทำงานนะครับ
แต่ทีเนี้ยวันพรุ่งนี้เขาพยากรณ์อากาศเข้าไปดูของกรมอุตุกรุงเทพปริมณฑล
ครับ
70% ของพื้นที่นะคุณอรรถเศรษฐ์
วันนี้ก็70ครับแต่ไม่มีสักแอะ
<laughs> จริงจริง กำลังบอกว่า มันมืดมืดมันครึ้มครึ้มนะคุณอรรถเศรษฐ์ครึ้มทั้งวันแต่มันไม่ตก
อย่างนี้ครับ ผมอธิบายอย่างนี้ครับคือในช่วง2-3
ฮะ
วันที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากว่าร่องความกดอากาศหรือเราเรียกว่าร่องมรสุมนะครับ
มรสุมฮะ
มันอยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
ครับ
ตอนนี้มันถูกยกตัวขึ้นไปอยู่ตรงประมาณสักเชียงใหม่เชียงรายประมาณนี้ข้างบน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราผ่านร่องฝนลงไปแล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าเราจะเจอเนี่ยนะครับก็คือมาจากมรสุม นะครับ
ครับ
มรสุมก็คือด้านเป็นฤดูฝนปกติจากมรสุมที่เป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดเอาความชื้นขึ้นมา โอกาสที่เราเจอตั้งแต่พรุ่งนี้ไปถึงวันที่ 14-15 เนี่ย เราอาจจะมีโอกาสที่จะเจอฝน นะครับแต่ไม่ใช่เกิดจากการ ร่องมรสุม
ครับ
ร่องมันยกขึ้นตัวไปแล้วนะครับ
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของฝนปกติตามฤดูกาล นะครับแต่ผมคิดว่าสิ่งหนึ่ง ที่อันหนึ่งที่เป็นหน้าข้อสังเกตก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากเราโดนพายุนะครับ ถึงแม้ไม่ได้เข้าโดยตรงแต่มันมีผลกระทบทำให้ฝนทางด้านตอนเหนือของประเทศเราเนี่ย ค่อนข้างเยอะ นะครับใน2อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นปริมาณน้ำใน4เขื่อนหลักตอนนี้ค่อนข้างเยอะต้องเรียนก่อนเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นภูมิพล
ครับ
สิริกิติ์แกน้อยบำรุงแดนและป่าสักชลสิทธิ์นะครับ
อืม
คือสิ่งที่เป็นกังวลตอนนี้ว่า เราเข้าสู่ ฤดูกาลของน้ำทะเลหนุน
อืม
วันนี้นะครับ กรมชลประทานเนี่ยได้ปล่อยน้ำผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาผ่านมาที่บางสายวันนี้ประมาณ
ฮะ
2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ครับ
2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีโดยศักยภาพ ของกรุงเทพเนี่ยเราสามารถรับได้ ประมาณสัก 3,500
อืม
แต่ก็ safety factor เนี่ยก็อยู่ประมาณสัก 2,800 3,000
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีจุดจะเรียกว่า ฟันหลอ
อ่า
เรามีเขื่อนสองข้างนะครับของกรุงเทพมหานครเนี่ยระยะทางประมาณ80กว่ากิโลเมตรนะครับเราก็จะมีจุดฟันหลออย่างเช่นที่ดินเอกชนท่าขึ้นเรือต่างๆนานานะครับอยู่อีกประมาณสัก20กว่าจุด
อืม
ที่เราไม่สามารถที่จะไปดำเนินการด้วยตัวของกรุงเทพมหานครเองได้นะครับฉะนั้นเวลาที่เราดำเนินการอย่างนั้นไม่ได้เนี่ยเราก็ใช้วิธีการว่าเอากระสอบทรายที่เราเห็นอยู่ว่าเอากระสอบทรายไปเรียงนะครับ ระยะทางการเรียงของกระสอบทรายเนี่ยตกประมาณสัก 3,400 เมตรนะครับ วันนี้เราเรียงไปแล้ว
อืม
2,500 นะครับซึ่งคิดว่าอีกสักวันที่15เนี่ยนะครับกลางเดือนเนี่ยเราจะเรียงกระสอบทรายเนี่ยจนครบตามแผนทั้งหมดนะ
ครับ
งั้นปัญหาของน้ำที่มันจะหนุนขึ้นมานะครับประกอบกับน้ำฝนและน้ำเหนือเนี่ยนะครับ เราคิดว่าเรารับได้ถึงน้ำหนุนเนี่ยปัญหามันก็ถ้ามันไม่มาพร้อมกับช่วงเวลาที่ฝนตก และน้ำเหนือปล่อยลงมาเยอะๆนะครับและเนี่ยเราไม่ค่อยกังวล อย่างที่เขาเรียกว่าสามน้ำเนี่ยเรากังวลว่าถ้าเราเจอสามน้ำเนี่ย
ฮะ
สูบน้ำออกไป สู่แม่น้ำเจ้าพระยาเข้ากับไปเติมในแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับ แต่คิดว่ามันจะมีอยู่แค่ชุมชนสองชุมชนที่ จะต้องดูแลตัวเองนะครับพวกชุมชนนอกคันกั้นน้ำกับชุมชนที่เราไม่สามารถลงไปพัฒนาได้เนื่องจากเป็นชุมชนขนาดใหญ่ของเอกชน
ครับ
ย่านพระรามสามอย่างเช่นชุมชนโรงสีเป็นต้นนะครับ
อ่า
ครับ
ครับคืออย่างที่บอกว่ามันมี อยู่ไม่กี่ชุมชนที่คุณอรรถเศรษฐ์บอกเมื่อสักครู่เนี่ยแต่ทีนี้มันไม่มีแนวทางแล้วเพราะว่ามันเป็นของเอกชน
เราก็ไม่ใช่ว่าเราปล่อยปละละเลยหรือทิ้งไปเลยนะครับ
ฮะ
ก็ยังต้องเอากระสอบทรายเนี่ยนะครับลงไปช่วยเขาอยู่
ครับ
โดยกทมก็ไปเรียงป้องกันเอาไว้อยู่นะครับ
อ่า
ทีนี้เนื่องจากว่าชุมชนพวกนี้เนี่ยคือเขาคุ้นชินกับการสัญจรนะครับเมื่อไหร่ที่เราไปทำอะไรให้เนี่ยคือการเข้าของเขาไม่สะดวก
อืม
ต้องเรียนอย่างนี้ก่อน
เออ
เราไปทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยบางครั้งเขาอาจจะรื้อออกเพื่อเขาจะได้เอารถเข้าสัญจรได้อะไรได้นะครับมัน
อืม
เรื่อง ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ ชุมชนต้องให้ความร่วมมือด้วยนะครับในช่วงแค่บางช่วงเวลาน้ำหนุนเนี่ยมันไม่เหมือนน้ำฝนหนุนก็ สัก 3-4 วันก็จบไปนะครับเดือนก็แค่2รอบ
อืม
นะครับ
แต่ทีนี้มันเราก็ยังนิ่งนอนใจไม่ได้อย่างวันนี้การระบายน้ำตรงเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยมันก็มีการปรับเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆตามน้ำเหนือที่เขามีการคาดการณ์ถูกไหมฮะมันเริ่มจาก
ครับ ครับ ใช่
1,500
ครับตอนนี้เป็น 2,000
เมื่อเที่ยงเนี้ยยัง 1,900 อยู่เลยแล้วตอนนี้ช่วงเย็นช่วงค่ำเนี่ยกลายมาเป็น 2,000 มันก็มันปรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามน้ำเหนือที่เขาคาดว่าจะไหลผ่านสถานีที่ในส่วนของ C2 นครสวรรค์ด้วยที่เขื่อนเจ้าพระยาด้วยอะไรแบบนี้คือมันก็มีโอกาส
ครับ ทีนี้ตัวก รุงเทพเองเนี่ยเราไปดูที่ C29B ที่บางไทร
ครับอ่าฮะ
เป็นหลักนะครับเพราะตรงนั้นเป็นจุดประจบระหว่างป่าสักต่างๆนานาเนี่ยเข้า
ฮะ อืม
รวมกันมานะครับตอนนี้ปริมาณน้ำตรงนี้จะเยอะที่สุดแล้ว นะครับ
ฮะ กับเอาพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยคือในภาพรวมนะขณะนี้เหมือนกับว่าเอ๊ะมันจะมีอีกไหมเนาะสำหรับฝนเราก็ยังคาดการณ์กันไม่ได้ถูกไหมฮะแต่โดยรวมเนี่ยกรมอุตุก็บอกว่า มันน่าจะเป็นช่วงปลายๆของฤดูแล้วณขณะนี้ ทางกรุงเทพมีข้อมูลยังไงบ้างฮะ
คือจากการที่เราติดตามนะครับผมว่าก็ยังอยู่ในจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยผมว่า
ฮะ
เรายังเจอฝนอยู่ทั้งเดือนนะครับ
อืม
คือเรายังอยู่ในช่วงของลานินญาอยู่ นะครับ
ฮะ
เราไม่ได้ยังไม่ได้เข้าเอลนิโย ซึ่งค่ากลางเนี่ยมันจะไปตกตามพยากรณ์ของเอนโซเนี่ยบอกว่าจะเริ่มจากประมาณสักกลางตุลา
อืม
การเปลี่ยนแปลงค่ากลางเนี่ยจะสูงกว่าลานินญาก็จะกลับกลายจะมองเห็นเอลนิโยมากขึ้น
อืม
กลับกลายเป็นแล้งมากขึ้น
ฮะ
เพราะฉะนั้นเดือนนี้เนี่ยก็ยังเป็นเดือนที่เรายังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ
ครับ
เพราะว่าตัววันนี้เนี่ยเราพูดถึงน้ำที่มันอยู่ในแม่น้ำลำคลองแต่สิ่งหนึ่งที่มันมีปริมาณค่อนข้างเยอะก็คือน้ำทุ่ง
อืมฮะ
น้ำทุ่งเนี่ย มันยังไม่ได้เทลงมาทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งเดือนเนี่ยยังต้อง เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดอยู่ครับ
ครับทั้งเดือนต้องเฝ้าระวังใกล้ชิดมีจุดไหนเป็นพิเศษไหมคุณอรรถเศรษฐ์ถ้าเกิดในกรุงเทพมหานครที่บอกว่าตอนนี้3 ชั่วโมงลงหมดละแต่มันก็ต้องมีจุดที่อ่อนแอมั้งฮะ
ก็อย่างที่ผมเรียนไปนะครับถ้าเป็นน้ำหนุนจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ยังให้ความสำคัญในย่านพระราม3อยู่นะ
ครับ อืม
ตรงระหว่างชุมชนโรงสีเนี่ยเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยรูโหว่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงมันจะไม่เหมือนท่าขึ้นเรือหรือพวกนี้ซึ่งค่อนข้าง อันนั้นทำงานง่ายเล็กๆนะครับแผลไม่ใหญ่
ครับ
แต่ชุมชนนั้นเป็นชุมชนที่อยู่กันประมาณสัก 300-400 หลังคาเรือนอันนี้
อืม
ที่จะและอยู่ต้นถนนพระราม3อันนี้คือจุดที่ผมเป็นห่วง นะครับส่วน น้ำฝน นะครับตอนนี้คือเนื่องจากว่า เราน้ำในพื้นที่เราน้ำในคลองเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ ในช่วงวันสองวันนี้ถ้าฝนไม่ลงมาเนี่ยเราระบายน้ำในคลองเราออกไปนะครับ
ฮะ
สู่ภาวะปกติได้คุมน้ำได้นะครับแต่เนื่องจาก
อืม
มันเกิดความโชคร้ายอยู่อย่างหนึ่งว่า2วันก่อนเนี่ยฝนตกหนักที่สมุทรปราการ
อืม
นะครับเราต้องมองพื้นที่กรุงเทพเนี่ยเป็นแอ่ง คนนี้ตรงระหว่างสมุทรปราการเนี่ยจะสูงกว่าเรานะครับ
ครับ
จะสูงกว่าเราหมายความว่ามันเป็นแอ่งอยู่เพราะน้ำจากกรุงเทพมาเนี่ยจะลงออกไปทางอ่าวไทยเนี่ยนะครับโรยน้ำทางด้านฝั่งตะวันออกไปนะครับซึ่งเราคงเคยได้ยินว่าในโครงการชนหันวิจิตรของกรมชลประทาน
อืม
มี ของส่งน้ำขนาดใหญ่หรือสถานี100 คิว หรือที่เขาเรียกว่าสถานีคลองสุวรรณภูมิพวกนี้นะครับพวกนี้ ก็ยังเป็นปัญหาในการระบายออกอยู่วันนี้คลองด่านน้ำยังเต็มอยู่
ครับ
กำแพงที่ตั้งรับน้ำกรุงเทพ ไม่ให้ออกทางด้านล่างเพราะฉะนั้นไม่ออกด้านล่างไม่ได้เนี่ยเราจะต้องอาศัยศักยภาพของคลองประเวศบุรีรมย์
อืม
นะครับ
อืม
โดยอาศัยสถานีสูบน้ำของเราเองก็คือที่พระโขนง ส่วนหนึ่งก็ไปอาศัยสถานีสูบน้ำที่จะออกมาทางบางปะกงผ่านทางคลองพระองค์เจ้าก็คือสถานีสูบน้ำประเวศบุรีรมย์ของกรมชลประทานนะครับแต่ทางด้านประเวศบุรีรมย์เนี่ยมันออกไม่ได้ เพราะว่า คลองพระองค์เจ้ามันเต็ม
อ๋อ
ลงมาไม่ได้
ครับ
เราก็ได้แค่เดินเครื่องเลี้ยงเอาไว้จริงๆเราบอกว่าระดับตรงนั้นเนี่ยตรงประตูตรงนั้นค่อนข้างวิกฤต
อืม
เราวันนี้เราก็เสริมศักยภาพไปที่พระโขนงนะครับ เพิ่มขึ้น พระโขนงเนี่ยเราเดิน24ชั่วโมง เพื่อที่จะเลี้ยงน้ำดึงน้ำเนี่ยทั้งเส้น อย่าลืมว่าประเวศนะครับเราจากพระโขนงที่อยู่ตรงปาก แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ผมว่าเกือบ30กว่ากิโลอ่ะ
อ่า
ถึงเขตลาดกระบังอ่ะ ใช่ไหมครับเพราะน้ำเนี่ยมันดึงมันยาวมาก
ครับ
มันค่อนข้างไกลมันก็ใช้เวลา
อืม
แล้วก็มีการบริหารจัดการนะครับในระหว่างกลางคลอง ประเวศบุรีรมย์เรามีประตูนะครับ ปิดกั้นน้ำนะครับอยู่2ช่วงก็คือช่วงลาดกระบังกับช่วง ประเวศก็คือตรงวัดกระทุ่มเสือป่า นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราบริหารจัดการอยู่ งั้น ตอนนี้ถ้าผม จุดที่มันน่าเป็นห่วงที่สุดเนี่ยผมก็จะเป็นห่วงตรงลาดกระบัง
ครับ
ลาดกระบังเป็นจุดหนึ่งที่อยู่นอกแนวคิงได นึกภาพออกใช่ไหมครับ
อืมฮะ
แนวคิงไดก็คือแนวป้องกันน้ำท่วมเนี่ยนะครับอยู่นอกคัน ซึ่งน้ำถ้าน้ำเหนือมาเจ้าพระยาเนี่ยโปรไฟล์แม่น้ำใหญ่มากศักยภาพ ค่อนข้างดี แต่ถ้าออกน้ำเหนือมาเนี่ย
อืม
จากด้านบนด้านฝั่งตะวันออกเราต้องนึกภาพว่าช่วงก่อนเนี้ย น้ำฝนไปตกที่เพชรบูรณ์ เข้าป่าสักจะลงป่าสักชลสิทธิ์ก็จะโรยลงมาผ่านคลองระพีพัฒน์มาถึงรังสิตประยูรศักดิ์ จากรังสิตประยูรศักดิ์เนี่ยมันก็จะมาชนเข้ากับเขตกรุงเทพก็คือคลองหกวาสายล่างทีนี้ก็นับไปเลยนะครับตั้งแต่คลอง7ไปถึงคลอง13คือสุดเขตของกรุงเทพมหานคร
ครับ
ตรงนี้จะเป็นผู้ดูแลคือกรมชลประทาน กรุงเทพเนี่ยยินยอมให้น้ำคนมักจะบอกว่ากรุงเทพเนี่ยเห็นแก่ตัวปิดไม่ให้เอาน้ำเข้า แต่จริงๆไม่ใช่
ฮะ
คือไอ้ประตูพวกนี้กรมชลประทานเนี่ยคือเราไปทำงานประสานกันอย่างดีนะครับ
อืม
เราเปิดให้เอาน้ำเข้าช่วยเอาน้ำเข้าให้นะครับเข้าผ่านในพื้นที่ของหนองจอกเข้ามานะครับจนล่างสุดก็คือมาที่ลาดกระบัง นะครับแล้วก็ตัดออกโดยใช้สถานีพระโขนงแล้วก็สถานีประเวศบุรีรมย์เป็นตัวตัดน้ำออกเพราะปัญหาก็คือว่าน้ำมันลงข้างล่างยากแค่นั้นเอง
อืมครับทีนี้เวลาที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนเรายังเห็นในส่วนของกรุงเทพมหานครเนี่ยใช้ Traffy Fondue มารับแจ้งเหตุ
ครับ
ต่างๆทั้งในส่วนของอาคารถนนหนทางบ้างแต่พอเป็นสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยมีชาวกทมเนี่ยใช้บริการ Traffy Fondue มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าบางทีมันมีผล มันคือเป็นการสื่อสารสองทางไงเขาตามได้ด้วยว่าสิ่งที่เขาร้องเรียนไปเนี่ยทำหรือยังมีปฏิกิริยาตอบรับยังไงกันบ้างอะไรตรงนี้มีมากน้อยแค่ไหนวันเศรษฐ์ครับ
คืออย่างนี้ก็คือก่อนที่เราแทบไม่ เราแทบจะไม่ได้รอให้ประชาชนร้องเรียนเข้ามาก่อนด้วยซ้ำไปนะครับ
อ่า
จริงๆแล้วในระบบของเราเองเนี่ยเรามีระบบตรวจวัดน้ำท่วมบนถนน นะครับ
ครับ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยเรามีสัก100 จุดวันนี้เราเพิ่มไปอีก100 จุดในกรุงเทพ
อือฮึ
นะครับแล้วคือเรารู้ก่อนล่วงหน้าเลยนะครับโดยระบบโทรมาตรของสำนักการระบายน้ำนะครับสามารถที่จะรู้ได้เลยว่าตรงจุดไหนนะครับท่วมขังอยู่ตรงที่ผมเรียนเนี่ยก็คือจุดที่เป็นทางสาธารณะทั้งหมดเนี่ยนะครับตอนนี้วันนี้เรารู้แทบเกือบจะทุกจุดครอบคลุมทั้งกรุงเทพแล้วครับว่า แต่สิ่งหนึ่งที่ ปัญหาของทัพพี่พงดูที่ร้องเรียนมาเนี่ยเป็นปัญหาของเอกชนในหมู่บ้านบ้าง
อ่า
ของตัวเองบ้าง
ครับ
นะครับในตรงพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เอกชนบ้างอันนี้ร้องเรียนเข้าไป แล้วพอร้องเรียนเข้าไปในพระที่พงดูก็จะมีคนสกรีนนะครับแล้วก็
อืม
ปูเนี้ยมีเจ้าหน้าที่ดูอยู่มาที่สำนักการระบายน้ำนะครับแล้วการระบายน้ำก็จะส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยประสานไม่ว่าจะเป็นหน่วยเบสของกทมเองของเขตเองนะครับลงเข้าไปช่วยเหลือประชาชนนะครับวันนี้ก็ยังในชุมชนเนี่ยผมก็ยังต้องบอกว่ายังมี ที่เข้ามาในทัพพี่พงดูค่อนข้างเยอะอยู่
ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะในการที่จะสื่อสารกัน
เป็นช่องทางที่ดีเลยล่ะครับผมว่า
กับในส่วนของ อ่า
เพราะมันสามารถที่เราจะเห็นในอดีตนะครับผมก็นึกว่าคนโทรเข้ามาบางทีแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่า มันไม่มีภาพไงครับ
อืม
ท่วมขังเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง
อ่าอ่า
ใช่ไหมครับถ้าพี่พองดูเนี่ยส่งภาพเข้ามาได้เรา
อืม
จะเห็นทันทีเลยว่าลักษณะของมันเป็นยังไงจะแก้ไขยังไง
อืมและรู้ปฏิกิริยาตอบกลับทันทีด้วยนะว่า
ครับใช่
จะทำอย่างไรจะเมื่อไหร่แล้วความคืบหน้าของสิ่งที่เราแจ้งไปเป็นอย่างไร
ครับ ครับ
มันก็เป็นการสื่อสารสองทางที่สุดท้ายแล้วเนี่ยประชาชนน่าจะเป็นสิ่งที่พอใจในเรื่องของในการแก้ปัญหา
ใช่
แม้ว่าบางทีจะแก้ไม่ได้สักทีเดียวถูกไหมฮะแต่บอกว่าเรารู้แล้วนะเราไม่ได้นิ่งนอนใจถูกไหมฮะคุณเดชเศรษฐ์
ถูกครับ ครับ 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 ใช่ครับใช่ครับถูกครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่งั้นเนี่ยระบบมันจะค้างไว้ถ้าไม่แก้เนี่ยมันจะฟ้องตัวเองอยู่จะค้างไว้อยู่นะ
อืม ฝากสักนิดนึงอย่าง9 ถึง 11 นี้เขาเตือนกันหนักหนาเลยฝนจะตกกรุงเทพมหานครย้ำความมั่นใจนิดนึงครับคุณอรรถเศรษฐ์
คือ ช่วงนี้ฝนอาจจะตกแต่คือคำว่าตก 70% 80% ของพื้นที่เนี่ยมันไม่ได้บอกว่าเป็นปริมาณว่าจะมากน้อยขนาดไหนนะครับอาจจะเป็นฝนเล็กน้อยนะครับแต่ควบคุมทั้งพื้นที่นะครับอันนี้
ครับ
ช่วงนี้เนี่ย เราอาจจะยังไม่ได้เจอฝนหนักนะครับแต่อาจจะเจอฝนเกือบทุกพื้นที่ในกรุงเทพมหานครแค่นั้นเองครับไม่ต้องวิตกครับอันนี้ก็แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากก็คือว่า
ครับ
ประชาชนที่อยู่นอกคันกั้นน้ำนะครับอันนี้ ต้องยกของขึ้นที่สูง จากว่ากรมชลประทานเนี่ยได้ปล่อยน้ำนะครับผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวเกรงว่าจะยกของขึ้นที่สูงไม่ทันนะครับ อยู่คันนอกคันกั้นน้ำเนี่ยบางทีเราเข้าไปช่วยเหลือลำบากนิดนึงนะครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับคุณอรรถเศรษฐ์ครับ
ครับ
ชาวกทมฟังแล้วน่าจะสบายใจบ้าง
ครับ
นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ เราพูดคุยกับคุณอรรถเศรษฐ์เพชรมีศรีนะครับที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับกับแนวทางในการที่จะดูแลพี่น้องชาวกทมนะครับเรื่องของการป้องกันปัญหาน้ำท่วมนะครับ